อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงของ Ramadan Talk and Documentary ค่ะ วันนี้นะคะแขกรับเชิญของเรานะคะเป็นที่รู้จักกันนะคะในสังคมมุสลิมไทยค่ะ ขอต้อนรับรองศาสตราจารย์ วินัย ดะห์ลัน ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยฮาลาล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ค่ะหลายๆท่านนะคะจะรู้จักอาจารย์นะคะในในเรื่องเอ่อของงานวิจัยใช่ไหมคะทางวิชาการแล้วก็
ครับครับ ครับ
เรื่องของงานมาตรฐานฮาลาลเนี่ยเป็นที่เราเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยนะคะ
ครับครับ
แต่ในวันนี้ค่ะซินัทอยากจะขอมาถามอาจารย์ในประเด็นที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักค่ะเป็นงานอีกมุมหนึ่งที่อาจารย์ทำอยู่ค่ะช่วยช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยค่ะ
ครับครับ ครับ ครับ เอ่อครับทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะรู้จักผมในฐานะของการเป็นผู้อำนวยการผู้ก่อตั้งศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทำในเรื่องของฮาลาลเรื่องของ นวัตกรรมพัฒนาอะไรต่ออะไรนะฮะ เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับคนก็จะรู้จักกันในในฐานะนั้น นะแต่ว่า ผมมีบางเรื่องที่ผมทำแล้วก็เห็นว่าเป็นประโยชน์กับสังคมยกตัวอย่างเช่น ผมเป็นกรรมการปฏิรูปประเทศ นะฮะผมเป็นกรรมการปฏิรูปแห่งชาติ นะฮะ แล้วก็ทำงานทางด้านสังคม มาโดยตลอดขณะนี้เป็นกรรมการปฏิรูป
ค่ะ
ประเทศด้านสังคม
ด้านสังคม
นะครับนะฮะด้านสังคมนะฮะ ซึ่ง เราก็ทำอะไรอยู่หลายเรื่องอะนะแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับผมก็คิดว่าเวลาเราเข้าไปทำงานเนี่ยส่วนมากแล้ว เวลาเราคุยกันเนี่ยนะครับเราคุยกันเราเอาประชาชน นะฮะหรือผู้เสียเปรียบในสังคมเนี่ยมาเป็นตัวตั้ง เราไม่พูดเรื่องวัฒนธรรมไม่พูดเรื่องศาสนานะฮะพูดแต่ว่าคนที่เขาเสียเปรียบนะคนที่ไม่มีโอกาสคนด้อยโอกาสคนพิการเนี่ย เราจะดูแลเขายังไงนะฮะ เราก็เสนอเรื่องไปหลายเรื่องนะครับนะฮะไอ้ที่เราทำไปประสบความสำเร็จแล้วยกตัวอย่างเช่น เรื่องของการสร้างมูลค่าให้กับที่ดินนะฮะ คนเนี่ยชาวนาชาวไร่เกษตรกรเนี่ยเขามีที่ดินอยู่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่ดินของเขาเนี่ยก็มีมูลค่าเท่ากับที่ดินอะนะฮะเราจะทำยังไงที่จะทำให้ที่ดินนั้นมันเกิดประโยชน์นะครับทีนี้เนี่ยไอ้สิ่งที่เราทำการเปลี่ยนแปลงเลยก็คือถ้าสมมุติว่านะเกษตรกรเหล่านั้นนะปลูกต้นไม้ยืนต้น นะฮะต้นไม้นั้นเนี่ยจะกลายไปเป็นมูลค่าเพิ่มให้แก่ที่ดิน นะครับยกตัวอย่างเช่นสามารถที่จะไปจำนองแล้วก็แทนที่จะคิดแต่เฉพาะที่ดินเปล่าๆก็มีมูลค่าของต้นไม้นะเข้าไปด้วยนะครับก็ปรากฏว่าได้ประโยชน์มากนะฮะแล้วก็คนก็ชื่นชมนะอันนี้ก็เป็นงาน ตัวอย่างหนึ่งนะครับเราไปทำเรื่องของ การที่จะทำให้ คนทั่วไปนั้นนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้พิการเนี่ยเขาจะสามารถใช้บริการสาธารณะ จะใช้อย่างไงนะฮะที่จะทำให้การออกแบบนะครับเราเรียกกันว่าการออกแบบในลักษณะที่เป็นอัจฉริยะนะฮะก็คือว่าทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้เรื่องพวกนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์หลักของเราเลยก็คือพยายามทำให้ภาคประชาชนเนี่ยเขาดูแลตัวเขาเองได้ คนที่สูงวัยคนที่พิการอย่างเงี้ยเขาจะดูแลตัวเขาเองอย่างไงเราก็พยายามที่จะใช้กฎหมายเราเราไม่มีสิทธิ์ในการที่จะ ไปทำงานในลักษณะอย่างเงี้ยเนื่องจากว่าเราก็มีหน่วยราชการแล้วแต่ว่าเราจะต้องช่วยกันคิดช่วยคิดแล้วก็เสนอไปบอกหนทางแก้ อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ไปแนะนำหน่วยราชการ
อืม
นะหรือแม้กระทั่งภาคประชาชนอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นเป็นงานที่เราทำกันมาก็งานค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทำกันมาโดยตลอดเนี่ยบางทีสังคมเนี่ยไม่ค่อยรู้
ค่ะ
ว่าพวกเราเนี่ยทำอะไรนะครับแล้วก็ ที่น่าภูมิใจอย่างก็คือ เวลาเราทำเนี่ยเราทำให้กับคนทั่วไป นะฮะเราเราไม่ได้แบ่งวัฒนธรรมไม่ได้แบ่งสีผิวไม่ได้แบ่ง ชนชาติ
ค่ะ
นะชาวชาวคงชาวขาวเราร่วมหมดนะครับไม่แบ่งศาสนาเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายโครงการนี่เราก็ลงไปทำในพื้นที่ภาคใต้บางโครงการก็ทำในพื้นที่ภาคเหนืออะไรต่างๆเหล่านี้นะทั้งกับชาวเขาทั้งกับชาวเรา มุสลิมพุทธคริสต์อะไรต่ออะไรเนี่ย
ค่ะ
เราทำหมดนะครับในในความเป็นมุสลิมเราก็พยายามจะทำให้เห็นว่าสังคมแค่นอกเห็นว่าเราเนี่ยในฐานะที่เป็นมุสลิมนะเราทำอะไรให้กับคนอื่น
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็เป็นงานที่ ที่ผมทำนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายส่วนนะฮะก็คิดว่า เดี๋ยวก็ค่อยๆเล่าให้ฟังแล้วกัน
ค่ะอันนี้สสรุปทั้งหมดเนี่ยก็เป็นงานในบทบาทของคณะกรรมการปฏิรูปประเทศใช่ไหมคะที่
ครับด้านสังคม
ด้านสังคมที่อาจารย์ทำอยู่อยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าเอ่อเกี่ยวกับมูลนิธินิดนึงค่ะที่ที่ที่อาจารย์ทำงานอยู่เป็นเป็นอีกบทบาทหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ <laughs> ครับครับครับ เอ่อคือพอถึงวันหนึ่งแล้วเนี่ย เรามีอายุมากแล้วนะครับผมก็มีความรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะทำเนี่ย ก็คือการทำงานให้กับสังคม
ค่ะ
นะครับ ผมเป็นข้าราชการมาทั้งชีวิตนะฮะตอนนี้เนี่ยผมก็เลย ตั้งมูลนิธิมูลนิธิที่ผมตั้งในชื่อมูฮัมหมัดเดีย มูฮัมหมัดเดียนี่ก็คือตามรอยท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะฮะ มูฮัมหมัดเดียเนี่ยนะครับเป็นชื่อมูลนิธิที่คุณปู่ผมเนี่ย ตั้งไว้ที่อินโดนีเซียเป็นมูลนิธิใหญ่อินโดนีเซียนี่มีมหาวิทยาลัยอยู่ภายใต้มูลนิธินี้สองร้อยกว่ามหาวิทยาลัยมีองค์กรต่างๆโรงพยาบาลมีธนาคารมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
รวมกันแล้ว หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าองค์กรที่อยู่ภายใต้มูลนิธิ ผมไปแข่งกับปู่ไม่ได้ละ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมทำก็คือผมก็ทำตั้งชื่อเพื่อให้เป็นเกียรติกับคุณปู่
ค่ะ
นะชื่อมูฮัมหมัดดียะเป็นมูลนิธินะครับเอาคนในครอบครัวมาแล้วก็เอาคนที่ในศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลมาช่วยกันทำ นะงานที่ทำเนี่ยพอตั้งเป็นมูลนิธิแล้วเนี่ย ก็ไปจัดซื้อที่ดิน นะครับเราไปซื้อที่ดินไว้สี่ไร่หนึ่งงานอยู่ที่คลองสิบห้านครนายก นะฮะแล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยบริจาคให้อีกสามไร่ นะก็มีเจ็ดไร่หนึ่งงานนะครับนะฮะแล้วเราก็ไปทำโรงเรียน ทำโรงเรียนสอนคิด แล้วก็ทำมูลนิธิในเรื่องของการพัฒนาชุมชน สิ่งที่ทำเนี่ยก็คือเรื่องของการที่จะ ทำให้ชุมชนนี้ก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้ผมก็เอาติดมาจาก ไอ้เรื่องของการทำงานที่ปฏิรูปอะทำยังไงที่จะทำให้ชุมชนเนี่ยก็พึ่งพาตัวเองได้นะครับเขามีผู้พิการอยู่เท่าไหร่เราเอาผู้พิการเข้ามาฝึกงานได้ไหมนะครับแล้วก็พยายามสร้างอาชีพให้กับคนที่อยู่ในชุมชน อีกอันหนึ่งที่ที่เราทำอยู่แล้วก็มูลนิธิเนี่ยจะเข้าไปช่วยเลยก็คือเราเพิ่งไปลงนามความร่วมมือกับทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับกรมทางกองการอาชีวศึกษานะเขามี วิทยาลัย ชุมชนนะเป็นเป็นเป็นวิทยาลัยเกษตรและก็เทคโนโลยี ชุมชนเนี่ยนะครับสี่สิบเจ็ดแห่งทั่วประเทศนะฮะ เรา เอาเรื่องของวิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ย ไปสอนเขา ส่วนใหญ่เขาไม่ใช่มุสลิมแต่ถ้าเขารู้ว่าฮาลาลนี่จะเป็นประโยชน์กับเขาสามารถที่จะทำให้เขา พัฒนาผลิตภัณฑ์ของเขาได้นะฮะแล้วก็ยกระดับคุณภาพ นะฮะสร้างมูลค่าเพิ่มได้เนี่ย เขาจะให้ความสนใจกับเรื่องของฮาลาลยกตัวอย่างเช่น วันนี้เนี่ยเราส่งออกไปผลิตภัณฑ์ออกไปทั่วโลกนี่นะครับเราไม่เคยรู้เลยว่าผลิตภัณฑ์ที่เราส่งออกไปมันฮาลาล
ค่ะ
เราไม่ได้สนใจแต่พอเราบอกว่า
ใช่
อันนี้มันฮาลาลนะแล้วเราสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคนะครับปรากฏว่ามันขายได้มากขึ้น
ค่ะยอดขาย
ตอนนี้ญี่ปุ่นเกาหลี จีนไต้หวันอะไรเนี่ยหันมาสนใจในเรื่องแบบนี้เขาไม่ใช่มุสลิม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ได้ดีกว่าเขาเราเชื่อมั่นนะว่าเราทำได้ดีกว่าเขาเลยก็คือเรามีฐานข้อมูล พวกนี้เยอะนะครับเรามีฐานข้อมูลอยู่ตั้งเจ็ดแสนกว่าฐานข้อมูล นะในการที่จะเอามา เอามาใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปสร้างศูนย์นวัตกรรมเรียนรู้นะครับแต่ว่าคนที่จะมาเรียนกับเรา นะฮะแล้วก็มาฝึกในการปฏิบัติกับเราเนี่ย แทนที่จะเป็นนักศึกษาเป็นนิสิตในมหาวิทยาลัยกลายเป็นชาวบ้าน
อืมค่ะ
เนี่ยตอนนี้เนี่ย ที่เราและเด็กๆเจ้าหน้าที่ของผมเนี่ย ก็ตอนนี้ชอบ นะเราก็ส่งคนไปปฏิบัติงานอยู่ที่นั่นห้าคน
อืม
นะครับนะฮะแบ่งงานไปแล้วก็เรากำลังจะทำเรื่องของฐานข้อมูลกับชุมชนอะไรก็แล้วแต่ที่ผมไปทำอยู่ที่ใน คณะกรรมการปฏิรูปเนี่ยนะเรื่องของ Big Data Raw Data อะไรทั้งหลายนี่นะครับแล้วเราเห็นปัญหา นะว่าสังคมเราขาดอะไรเนี่ย นะผมก็ไปใช้ ชุมชนที่นานาคลองสิบห้าเนี่ย นะครับ เป็นสนามทดลอง นะฮะแล้วก็กะว่าจะพยายามพัฒนาศักยภาพของชุมชนนั้นก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราประสบความสำเร็จเราก็จะไปเผยแพร่
ขยับขยายค่ะ
ในการทำที่อื่นนะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะถือได้ว่านะคะ ดรวินัยเนี่ยเป็นหนึ่งท่านเลยนะคะที่นำเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะคะมาพัฒนาเพื่อยกระดับศักยภาพของคนทั้งประเทศเลยนะคะทั้งในชุมชนมุสลิมเองแล้วก็ คนประชาชนทั่วไปนะคะเพื่อให้ ผู้ที่เสียเปรียบเนี่ยหรือว่าผู้ที่อาจจะมีโอกาสน้อยใช่ไหมคะในสังคมได้พัฒนาชีวิตตัวเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรวินัย ดะห์ลันนะคะผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นอย่างสูงเลยค่ะที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ ค่ะก็ ตอนนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับช่วง Ramadan Talk and Documentary พบกันใหม่ในวันต่อไปค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์